วันนี้เอาตัว rare item limited edition มาจัดให้อีกแล้วครับ สาวกคันกระชากนะครับ สาวกคันกระชากนะครับ สาวกตีชายฝั่งที่ต้องการคันยาวๆครับ แข็งๆ แต่ว่าเท่ด้วย ข้อสำคัญนี่คือมันต้องถือไว้แล้วมันต้องหล่อครับ นี่ผมจัดให้แล้วนะครับ กับเจ้า Ryoko ครับ Limited Edition นะครับ ตัวนี้นี่เป็นคันความยาว 12 ฟุตนะครับ 2 ท่อนนะครับ 12 ฟุต 2 ท่อนนะครับ Ryoko ฟูคุสึนะครับเอาช่างมาแล้วกันเรียกคัน Ryoko ตีกระชากแล้วกันนะครับ ง่ายๆนะครับ blank เขาจะเป็นโทเลครับจากญี่ปุ่นนะครับ blank เป็น blank ลายผ้าทั้งคันครับ แน่นๆให้ดูนี่ blank นี่ใหญ่กว่านิ้วใหญ่กว่านิ้วก้อยผมอีกนะ คือคนที่ซื้อสไตล์นี้นะครับ เน้นความถึกความโหดนะครับ เน้นตีไกลตีเหยื่อใหญ่เน้นกระชากนะครับ blank ก็ต้องใหญ่หน่อย ถูกต้องไหมครับจะไปให้ใช้ blank เล็กๆมันก็ไม่ไหวนะมันไม่ตรงสายงานนะครับแต่ที่ผมเคยจับมานะครับคัน 12 ฟุตนะครับ ตัวนี้ถือว่าทำออกมาได้เบามากนะครับ เบากว่ารุ่นเก่าเยอะครับไอ้พวกคันมังกรดำ Black Dragon อะไรพวกนี้นี่โหโคตรหนักนะครับ ตัวนี้ทำออกมาได้ดีมากนะครับ น้ำหนักเบานะครับ ใช้ลายครับ 80 ถึง 150 ปอนด์บอกแล้วว่าตรงสายกระชากครับ ตรงสายงานกระชากเลยครับ เพราะส่วนมากลูกค้าจะใส่กันอยู่ PE 8 PE 10 PE 15 นะครับตีเหยื่อ 150 ถึง 400 กรัม โอ้โหแม่เจ้าตีเหยื่อ 400 กรัมอ่ะ คิดดูแล้วกันนะครับ test ยกน้ำหนักได้ถึง 35 กรัมครับ ยกที่ 90 องศาได้ 16 กิโล โอ้โหยกอะไรขนาดนั้นนะครับข้อสำคัญครับไก่ใส่ guide SIG มาให้นะครับ ใส่ guide SIG มาให้นะครับ โครงสีทองนะครับ วงในสีไทเทเนียม โคตรสวย โคตรสวยนะครับ แล้วก็ใส่ให้จนถึงขอบเลยนะครับเรียกได้ว่าการเก็บงานเนี่ยคืองานสั่งบิวอ่ะ ผมบอกได้เลยว่าคันตัวนี้นี่คืองานสั่งบิวเลยนะครับ แต่ว่าราคาเนี่ยราคาแบบชิวๆมาก เพราะว่าถ้าไปสั่งบิวสเปคแบบนี้นะครับ รับรองว่ามีเกินหมื่นแน่นอนนะครับ รับรองมีเกินหมื่นแน่นอนครับนะ ด้ามไม้ก๊อกครับ ไม้ก๊อกแท้อย่างดีครับ มาพร้อมกับตูดแฉกยางนะครับ ว่าเวลาเราปักขาแล้วนะครับ มันจะได้ไม่เจ็บนะครับ เวลาเราปักขากระชากนะครับ หรือเวลาเราสู้ปลาใหญ่นะครับ มันจะได้ไม่เจ็บ resist จากค่าย Ryoko ครับ เป็น resist ฟูจิเบอร์ใหญ่นะครับ รองรับรอกตั้งแต่เบอร์ 8,000 ขึ้นไปเลยนะครับ คือรอกเบอร์ 8,000 เนี่ยใส่ไปเลยครับ 8,000 11,000 15,000 16,000 20,000 เนี่ยใส่ได้เลยนะครับ โคตรสวยอ่ะ ใครที่มองหาคันกระชากแบบ ถือไปแล้วแบบเท่ๆไม่ซ้ำใครอ่ะ ผมแนะนำตัวนี้เลย และจำนวนจำกัดครับ มีมาแค่ 5 คันนะครับ มีมาแค่ 5 คันนะครับ เพราะว่ามันเป็นงานแบบ custom นะครับ มันเป็นงาน custom งานสั่งนะครับ มันมีไม่เยอะนะครับ คือถ้าไปสั่งทำเองอ่ะ ผมบอกได้เลยว่าเกินหมื่นครับ ถ้าอยากได้แบบนี้นะครับ แต่ทางร้านเนี่ยสั่งทีเยอะๆนะครับ สั่งทีเยอะๆ หลายๆรุ่นนะครับ ก็จะได้ราคาพิเศษหน่อยนะครับ ก็เลยจัดตัวนี้มาให้ครับ กับเจ้า Ryoko ฟูคุสึนะครับ 12 ฟุต ไกด์สีทอง Limited Edition นะครับ ราคาเบาๆ 3,690 บาทครับ 3,690 บาท ค่าส่ง EMS ทั่วประเทศไทย 100 บาทนะครับ บอกไว้ก่อนนะครับว่ามีมาแค่ 5 คันนะ ช้าหมดอดนะครับผม